พระอสว บอกข่าว ขอเชิญชาวแม่สอดที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค ได้แก่ โรคถุงลมโป่งพอง หอบหืด หรือโรคปอด โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคอ้วน หรือน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม และผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ลงทะเบียนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อป้องกันโรค covid-19 ได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ที่อาศัยในเขตเทศบาลสามารถลงทะเบียนได้ที่ อสม.ใกล้บ้าน คลินิกหมอครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอด หรือคลินิกอบอุ่น ส่วนผู้ที่อาศัยนอกเขตเทศบาลสามารถลงทะเบียนได้ที่ อสม.หรือรพสต.ใกล้บ้าน มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของโรค และลดการเสียชีวิตกันเถอะครับ